สำหรับชาวราศีเมษนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะในเดือนมกรานะ67นี้นะจะเป็นอย่างไรนะครับเราลองมาดูกันนะครับ3เรื่อง3รสนะเขาบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะโดนเป่าหูนะหรือว่าอาจจะพูดอะไรที่ทำให้เราเป็น มีภาวะในเรื่องการคิดมากประสาทแดกนะอันนี้ต้องระวังเอาไว้นิดหนึ่งนะบางที มีอะไรนะต้องหนักแน่นนะครับชาวราศีเมษนะไปกันต่อ สำหรับชาวราศีเมษถัดมาเขาบอกว่าอะไรนะเรื่องของหายนะบางทีคนอาจจะไม่ได้มาขโมยของเราหรอกนะครับแต่อาจจะอะไรนะเราไปหลงลืมวางเอาไว้วางทิ้งเอาไว้นู่นนี่นั่นนะครับมันก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นนะ การละเลยของสำคัญของตัวเราเองนะครับนี่นะของหายนะครับถัดมาชาวราศีเมษนะโอ้โหขึ้นมาขนาดนี้บอกไม่รู้นี่ก็ยังไงเนี่ยนะเงินมันบางทีเนี่ยเงินมันช็อตนะ ต้นปีเนี่ยแหละเงินมันก็ช็อตได้นะครับนะดังนั้นใครมาดูคลิปนี้เนี่ยนะในเดือนธันวาแหมต้องรู้จักการวางแผนการเงินนะต้องรู้จักมีสติในการใช้จ่ายนะครับนะบางคนบอกแม่ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ30อย่างกับรูปจริงๆว่าอาจารย์นะดังนั้นเราไปควานหาไอ้เศษเหรียญที่มันตกก่อนหรือว่าไปยืมคนอื่นมาก่อนนะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับสิ่งที่ต้องระวังในเดือนมกรานี้นะครับ